เริ่มจากจุดที่หลายคนอาจตั้งคำถามทันที ทำไมถึงมีข่าวลือหรือภาพประกอบที่ดูเหมือนรถไฟความเร็วสูง กรุงเทพมหานครเชียงใหม่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก บางทีภาพที่ถูกแชร์อาจมาจากโครงการรถไฟความเร็วสูงอื่น หรือเป็นภาพจำลอง Rendering ที่ถูกนำมาปรับแต่งให้ดูหรูหรา และในหลายกรณีข่าวประเภทนี้มักเกิดจากการรวมข้อมูลเก่า แผนในอดีตหรือโครงการที่ถูกเลื่อนมาแล้วมีคนเอามาปรับแต่งขึ้นใหม่ให้ดูสดใหม่ ซึ่งเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในข่าวเทคโนโลยีหรือโครงการใหญ่ในวงการโครงสร้างพื้นฐาน เมื่อมองในแง่แผนงานโครงการรถไฟความเร็วสูงของไทยณปัจจุบันโครงการที่มีความคืบหน้ามากที่สุดคือเส้นทาง กรุงเทพมหานครหนองคาย แบงคอกหนองคาย ซึ่งถูกพิจารณาเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางเชื่อมต่อจีนลาวไทย China Lao Thailand High Speed Link เส้นทางนี้แบ่งเป็นหลายเฟสเริ่มต้นจากกรุงเทพมหานครถึงนครราชสีมา ช่วงแรก และต่อไปถึงหนองคาย ซึ่งเป็นจุดเชื่อมกับลาวโครงการนี้ถูกมองเป็นเส้นทางแรกที่น่าจะใช้งานจริงก่อนโครงการอื่นๆในแผนเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงของไทย สำหรับเส้นทางกรุงเทพมหานครเชียงใหม่โครงการในแผนมักถูกเรียกว่า Northern เอช เอส อาร์ หรือเส้นทางเหนือซึ่งแผนเบื้องต้นแบ่งเป็นสองเฟส คือกรุงเทพมหานครพิษณุโลกและพิษณุโลกเชียงใหม่โครงการนี้มีการศึกษาโดย เจ ไอ ซี เอ จากฝั่งญี่ปุ่นซึ่งเสนอการใช้เทคโนโลยีแบบชินคันเซ็นและตั้งสมมุติฐานความเร็วในโครงการอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง อย่างไรก็ตามข้อมูลสำคัญที่หลายคนอาจไม่รู้คือ ในการศึกษา เจ ไอ ซี เอ มีการประเมินว่าแม้โครงการนี้จะมีผลตอบแทนทางเศรษฐศาสตร์ อี ไอ อาร์ อาร์ สูงเกินเกณฑ์ที่ตั้งไว้แต่มีปัญหาเรื่องการตอบแทนทางการเงิน เอฟ ไอ อาร์ อาร์ กล่าวคือถ้าวัดแค่รายได้จากตั๋วโดยสารอย่างเดียว อาจไม่เพียงพอที่จะครอบคลุมต้นทุนทั้งหมด นอกจากนั้นมีรายงานว่าโครงการกรุงเทพมหานครเชียงใหม่อาจถูกเลื่อนหรือลดความสำคัญลง เพราะรัฐบาลให้ความสำคัญมากขึ้นกับโครงการ กรุงเทพมหานครหนองคายมีบทความและแหล่งข่าวบางแห่งระบุว่าอาจมีการตัดออกหรือชะลอ โครงการบางเส้นทางเช่นกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ กรุงเทพมหานครสุราษฎร์ธานี ระยองตราดจากแผนเมกะโปรเจกต์ของกระทรวงคมนาคม ในแง่โอกาสถ้าโครงการกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ความเร็วสูงกลายเป็นจริงจะเกิดผลกระทบในหลายด้าน ด้านการเดินทางผู้โดยสารระยะเวลาจากกรุงเทพมหานครไปเชียงใหม่ ซึ่งในปัจจุบันรถไฟชั้นด่วนอาจใช้เวลา สิบถึงสิบสี่ ชั่วโมง หรือสายการบินใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมง แต่ถ้ามีรถไฟความเร็วสูงที่เดินทางด้วยความเร็ว สามร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง อาจลดเวลาการเดินทางเหลือเพียงไม่กี่ชั่วโมง ถ้าไม่มีจุดแวะมาก ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนระบบการเดินทางภายในประเทศให้แข่งขันได้กับเที่ยวบินภายในภาคเหนือ นอกจากนี้การเชื่อมโยงระบบรถไฟความเร็วสูงยังอาจกระตุ้นการพัฒนาพื้นที่ริมทาง เช่นเมืองรองเมืองย่อยที่เส้นทางรถไฟผ่านจะมีโอกาสเติบโตด้านเศรษฐกิจการลงทุนอสังหาริมทรัพย์การท่องเที่ยวและอื่นๆ แต่โอกาสขนาดนั้นไม่ได้หมายความว่าจะเป็นไปได้อย่างราบรื่น ปัญหาและอุปสรรคมีหลายด้านด้านเทคนิคปรับระดับทางรถไฟ Grade Separation ความโค้งของทางวิศวกรรมทางดินสะพานอุโมงค์การรื้อย้ายโครงสร้างพื้นฐานเดิม และการจัดการที่ดินเป็นเรื่องยากโดยเฉพาะในพื้นที่ที่อยู่ใกล้เมืองหรือผ่านชุมชน การเสียเวลากับการขอเวนคืนที่ดิน และการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม เช่นผลกระทบต่อพื้นที่ป่าแหว่งแม่น้ำ แหล่งน้ำการอนุรักษ์ระบบนิเวศเป็นต้นยังรวมถึงต้นทุนก่อสร้างสูงมาก สถานะเงินทุนต้องชัดเจนและมั่นคง ในทางการเงินหากไม่มีนักลงทุนเอกชนเข้ามาร่วมลงทุน การแบกรับต้นทุนด้านการก่อสร้างทั้งหมดอาจสร้างภาระการเงินให้กับรัฐบาล บางแหล่งข่าวระบุว่าในโครงการกรุงเทพมหานครเชียงใหม่มีการเจรจากับญี่ปุ่นให้ร่วมลงทุน แต่ญี่ปุ่นมีความเห็นเป็นกลาง บ้างบอกว่ากำไรไม่ชัดเจนหรือตอบแทนทางการเงินต่ำเกินไป สิ่งที่น่าสังเกตคือถึงแม้ อี ไอ อาร์ อาร์ จะอยู่ในระดับที่นักวิเคราะห์มองว่าโครงการดี เช่นสูงกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ เอฟ ไอ อาร์ อาร์ ต่ำอาจทำให้นักลงทุนภาคเอกชนไม่กล้าลงทุนเองเต็มที่ นอกจากนั้นมีคำถามเกี่ยวกับอุปสงค์ผู้โดยสาร เช่นประมาณการผู้โดยสารต่อวันว่าโครงการกรุงเทพเชียงใหม่จะมีผู้ใช้ประมาณ สามหมื่น คนต่อวันแต่การศึกษา เจ ไอ ซี เอ ประเมินว่าจำนวนผู้โดยสารอาจต่ำกว่า อาจอยู่ราว หนึ่งหมื่น คนต่อวัน ถ้าจำนวนผู้โดยสารต่ำกว่าสมมุติฐาน ก็จะทำให้รายได้จากตั๋วไม่พอจ่ายต้นทุน อีกคำถามคือราคาตั๋วจะวางอย่างไรให้เข้าถึงผู้โดยสารทั่วไป แต่เพียงพอให้โครงการอยู่รอด อีกประเด็นหนึ่งคือ ระหว่างการดำเนินการถ้ามีการปรับแผน หรือชะลอโครงการบางช่วงอาจเกิดภาระกับงบประมาณที่ใช้ไปแล้ว บางส่วนอาจใช้ไปกับการศึกษาการออกแบบหรือการเตรียมพื้นที่ที่อาจกลายเป็นต้นทุนจม sunk cost หากโครงการถูกลดบทบาทหรือยกเลิกในอนาคต นอกจากนี้มีเสียงชี้ว่าโครงการกรุงเทพมหานครเชียงใหม่อาจถูกลดความสำคัญลงเพราะรัฐบาลปัจจุบันให้ความสำคัญกับเส้นทางกรุงเทพมหานครหนองคายมากกว่าและข่าวบางชิ้นบอกว่าเส้นทางเหนืออาจอยู่ในแผนสำรองรอรัฐบาลชุดใหม่ ในทางปฏิบัติมีข้อสังเกตจากผู้เชี่ยวชาญและชาวเน็ตว่าการสร้างรถไฟความเร็วสูงไม่ได้แค่ลากรางใหม่ให้เร็วกว่าเดิม เช่นการเปลี่ยนมาตรฐานราง เกจ จากรางระยะเมตร meter gauge ที่รถไฟไทยใช้มานานมาเป็นรางมาตรฐาน standard gauge ซึ่งจะหมายถึงการแยกระบบทางรถไฟเดิมกับความเร็วสูง ไม่สามารถใช้รางเดียวกันได้หมด หรือแม้บางช่วงอาจต้องยกระดับเส้นทางโค้งความชันและอื่นๆต้องออกแบบใหม่ทั้งหมดบางเสียงตั้งคำถามว่าในบางช่วงถนน รถไฟหรือระบบเดิมอาจขวางทางปริมณฑลเมืองขยายตัวแล้วการหาพื้นที่ว่างอาจทำได้ยาก มีข้อมูลสนับสนุนว่าในโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ช่วงแก้งคอยกลางดงและปังอโศกบันไดมาโครงสร้างเหล็กได้รับการทดสอบคุณภาพเพื่อให้ได้มาตรฐานระดับสากลแล้ว และไม่มีรอยร้าวใดๆรวมถึงมีการตรวจสอบคุณสมบัติต่างๆ เช่นความยืดหยุ่นความทนแรงดึง โดยมีการตรวจตั้งแต่ก่อนผลิตก่อนใช้งานและระหว่างก่อสร้างเพื่อเน้นความปลอดภัยเป็นหลักนั่นแสดงให้เห็นว่าแม้โครงการบางเส้นทางจะยังไม่เสร็จ แต่มีความใส่ใจในคุณภาพโครงสร้างในส่วนที่กำลังดำเนินการ เมื่อมองภาพรวมแล้วข่าวที่กล่าวว่า เปิดตัวรถไฟหรูกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ความเร็วสูง สองพันยี่สิบหก จึงน่าจะเป็นข่าวเก็งกำไรหรือเป็นภาพ render ที่สร้างขึ้นมาสนับสนุนจินตนาการ มากกว่าจะประกาศโครงการจริงที่มีแผนดำเนินการแล้ว หรือว่าได้รับอนุมัติขั้นสุดท้ายแล้ว แต่ถึงกระนั้นการมีข่าวเช่นนี้ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายเสมอไป บางครั้งข่าวลือหรือภาพจำลองอาจกระตุ้นให้สาธารณชนตั้งคำถามมากขึ้น รัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจได้รับแรงกดดันให้เร่งศึกษาหรือเปิดเผยข้อมูลมากขึ้น เป็นแรงผลักดันให้โครงการจริงๆมองเห็นได้ชัดขึ้น สำหรับผู้ชม YouTube หากคุณนำเรื่องนี้ไปทำคลิปควรเน้นจุดสำคัญเหล่านี้ ตรวจสอบข้อเท็จจริง Fact Check ว่าโครงการที่อ้างถึงเป็นแผนหรือข้อยืนยันจริง สำรวจเอกสารจากหน่วยงานราชการเช่นกรมขนส่งทางราง สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและรายงานการศึกษา เจ ไอ ซี เอ สนทนากับผู้เชี่ยวชาญทางด้านคมนาคมหรือวิศวกรรมโยธา และนำเสนอมุมมอง ข้อดีข้อเสียความเป็นไปได้ ให้ผู้ชมเข้าใจว่าข่าวที่ดูอลังการอาจไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ ในตอนจบผมอาจพูดกับผู้ชมว่า แม้ข่าวนี้อาจไม่เป็นความจริงในเวลานี้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการมีการตรวจสอบ ถามข้อมูลและติดตามโครงการจริงๆในอนาคต และถ้าวันหนึ่งรถไฟความเร็วสูง กรุงเทพมหานครเชียงใหม่กลายเป็นจริง มันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการเดินทางในประเทศไทย เสียงจบแบบนี้ช่วยให้ผู้ชมรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งในการสังเกต ติดตามและตั้งคำถามกับข่าวสาร